เพื่อนๆนี่นะครับใบสิบบาทนะครับไม่ผ่านใช้นะครับเพื่อนๆแบงค์สิบบาทนะครับเพื่อนๆไม่ผ่านใช้นะครับพร้อมนะครับ เดี๋ยวเรานับกันเลยนะครับยี่สิบใบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบใบครับเพื่อนๆสั่งมานะครับไม่ผ่านใช้นะครับติดขายใบละสามสิบห้าบาทครับเพื่อนๆ ขายใบละสามสิบห้าบาทนะครับ ใส่นี้ก่อนนะครับนี่คือแบงค์สิบไม่ผ่านใช้เท่านั้นยังไม่พอนะครับติยังแถมซองไปให้ด้วยนะครับ ซื้อนะครับยี่สิบใบแถมยี่สิบซองครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบใบนะครับ โอเคครับ ซองไปด้วยนะครับยี่สิบใบนะครับเพื่อนๆ โอเคครับตามนี้นะครับมีแบงค์สิบนะครับแล้วก็ใส่กล่องกันเลยนะครับ หากล่องที่ใส่ได้พอดีนะครับกล่องที่ใส่ได้พอดีจะเป็นเบอร์ศูนย์นะครับ โอเคเบอร์กล่องเบอร์ศูนย์เรียบร้อยนะครับ เราก็จะใส่แบงค์สิบเข้าไปนะครับตอนนี้ ใส่แบงค์สิบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามไปด้วยบิลครับเพื่อนๆ นะครับบิลนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ส่งนะครับ เพื่อนๆสามารถติดต่อตีได้ทาง ไอ ดี ไลน์ เลยนะครับ แอด SaveCoin มานะครับ จะสั่งซื้อแบงค์จะสั่งซื้ออะไรตอนนี้มีเพื่อนๆทั้งทาง TikTok นะครับแล้วก็ทาง YouTube นะครับติดต่อเข้ามาพอสมควรแล้วนะครับ พอสมควรแล้วนะครับ โอเคนะครับ สามกล่องแล้วนะครับยังมีอีกหลายกล่องเลยครับที่ต้องแพ็คขอบคุณมากครับสวัสดีครับ